รถเชฟแคปติวาคันนี้นะครับ โชคดีตรงที่ว่าเติมน้ำยาแอร์แล้วแอร์เย็นนะครับ บางคัน แอร์ไม่เย็น เติมน้ำยาก็ไม่เย็น คอมแอร์เสียด้วยนะครับ คันนี้เติมน้ำยาและเย็นก็แสดงว่ามีจุดรั่วซึม ก็ตู้แอร์รั่วนะครับ ช่างก็ดำเนินการเปลี่ยนตู้แอร์ให้ครับ นะครับ ใส่ ประเกนนะครับ กันฝุ่นกันลมนะฮะกันน้ำเข้ามาในห้องโดยสาร หน้าปัดรถเชฟแคปติวานะครับ หลังจากช่างเปลี่ยนประเกนฟองน้ำให้ใหม่นะครับ ในส่วนที่เราเปลี่ยนประเกนฟองน้ำนะฮะก็จะมาแนบกับตะแกรงตรงนี้นะฮะ ซึ่งจะเป็นตะแกรงป้องกันหนูงูจิ้งจกแมลงสาบและเศษใบไม้เข้ามาในรถนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นประเกนฟองน้ำเก่านะที่อมฝุ่นแล้วก็เสื่อมสภาพ แบนแล้วนะฮะบี้แบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนประเกนฟองน้ำ ในจุดต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ตู้แอร์ประกอบเรียบร้อยนะฮะตู้แอร์ใหม่ก็ประกอบเรียบร้อยตู้แอร์เก่าที่รั่วนะฮะ นี่คือ หน้าปัดหลังจากที่ ตรวจเช็คเก็บความเรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนตู้แอร์เรียบร้อย พร้อมที่จะยกขึ้นประกอบใส่รถนะครับ ภายในก็จัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนงานตู้หลังนะครับ ก็ล้างตู้ทำความสะอาด เปลี่ยนวาล์วฉีดน้ำยาแอร์นะฮะ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบ blower งานซ่อมระบบแอร์รถเชฟแคปติวานะครับ อยากจะให้เจ้าของรถนะครับ ช่วยเป็น สื่อเป็นกระบอกเสียงนิดนึงนะครับว่างานซ่อมที่ดีมันจะใช้เวลานะครับสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นเดียวกัน หรือว่าคิดกำลังจะซื้อรถรุ่นนี้มาใช้นะ ก็ จะได้เห็นนะครับว่างานซ่อมตู้หลังเนี่ยต้องรื้อนะต้องรื้อตู้หลัง บางครั้งเปิดแอร์ตู้หลังไม่เย็นนะครับ นะวาล์วฉีดน้ำยาตันนะครับ ก็ต้องรื้อแบบนี้นะฮะด้านหน้าก็ต้องรื้อคอนโซลนะฮะรื้อคอนโซลลงมานะฮะ เนี่ยแบบนี้นะครับ หลายท่านไม่มีประสบการณ์ในการซ่อมแอร์เพิ่งซื้อรถรุ่นนี้มาใช้ แล้วก็แอร์เย็นตลอดมาหลายปีนะครับ เลยไม่มีประสบการณ์ วันนี้ นำคลิปนี้นะฮะมาบอกนะครับ จะได้รู้ว่ามันค่อนข้างจะซ่อมยาก และต้องใช้เวลานิดนึง และต้องมีความละเอียดในการทำงานทุกขั้นตอนครับ
ช่างทำการยกหน้าปัดประกอบลงรถค่ะ การยกหน้าปัดประกอบลงรถนะคะ ได้จัดการเก็บรายละเอียดภายในหน้าปัดต่อค่ะ ช่างลงมือประกอบภายในรถนะคะ ก็จัดการใส่ในส่วนของบูชเกียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยสายเกียร์ก็ไม่สามารถโยกหรือว่าหลุดออกมาได้ค่ะ เวลาเข้าเกียร์ก็สายเกียร์ก็ มีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่หลุดค่ะ
ที่ร้านตอนนี้ก็มี Captiva เปลี่ยนตู้แอร์อยู่2คันนะครับ คันสีขาวนะที่จอด อยู่ด้านนอกนะฮะแล้วก็ ที่ช่างกำลังลงมือ นะอันนี้ Mazda 3 ก็ รอตรวจเช็คนะครับ งานซ่อมแอร์ก็เผื่อเวลาไว้ให้ช่างนิดนึงนะครับเพราะว่า รถบางคัน 10 กว่าปีขึ้นนะครับ อะไหล่ ที่ดีๆนะครับ ที่ใช้แล้วเย็นฉ่ำ นะครับ เริ่มหายาก ที่มีบางครั้งก็ เริ่มไม่ค่อยมีคุณภาพ ใส่ไปก็เย็นไม่ฉ่ำ นะครับ ติดตั้งไปก็มีปัญหา เสียงการทำงาน นะครับ มีหลายอย่างนะครับที่เราเห็นมีโทรมาปรึกษา แล้วก็ ผมเปลี่ยน ตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ยังเย็นไม่ฉ่ำ ไม่เห็นเหมือนที่ช่างทำ ไม่เห็นเหมือนในคลิปที่ลงไว้ น่าจะเกิดจากอะไรครับ บางครั้ง อะไหล่แต่ละตัวเนี่ยมีผลนะครับเพราะว่าช่างเวลาทำงานก็ถอดประกอบ แล้วก็มีความละเอียดในขั้นตอนการทำงานเหมือนกันทุกร้าน แต่บางครั้งการสั่งอะไหล่ไปให้ช่าง หรือรีบเกินไป นะครับ ได้อะไหล่ตัวไหนก็เอามาใส่ นะครับ แล้วผลงานมันออกมาไม่ดี ก็ไม่ยอมรื้อไม่ยอมถอดไม่ยอมถอดส่งเคลม ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ วันนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับ สำหรับงานซ่อมแอร์